เหรียญ ZIL ดีไหม เหรียญ ZIL น่าลงทุนหรือเปล่า คลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านฟังครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME และนักลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มีชื่อว่าเหรียญ ZIL นะครับสำหรับตัวเหรียญ ZIL ครับ ชื่อเต็มๆก็คือเหรียญจากซิลิก้านะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญของคริปโตนะ เป็นเหรียญลักษณะของที่เป็นโทเค็นนะที่ถูกสร้างขึ้นด้วยมาตรฐานนะครับที่มีชื่อว่า ERC 20 นะครับ ซึ่งถ้าเป็น ERC 20 เองเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่อยู่บนแพลตฟอร์มบล็อกเชนของตัว Ethereum นั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับแม้จะถูกสร้างบนแพลตฟอร์มของ Ethereum ที่เป็นงานของตัวบล็อกเชนนะครับทาง ZIL เองหรือทางผู้ก่อตั้งเองนะครับในการที่จะพัฒนาตัวแพลตฟอร์มตัว Zilliqa เองครับเขาก็พยายามที่จะพัฒนาตัวที่เป็นลักษณะของตัว Smart Contract ด้วยเช่นกันนะครับก็พยายามที่จะเชื่อมลักษณะของโดยเทคโนโลยีของตัวบล็อกเชนของ Ethereum กับลักษณะของที่เป็น Smart Contract เข้าด้วยกันนะครับเลยเกิดเป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีนะที่มีชื่อว่า Smart Contract Intermediary Level Language นะครับซึ่งก็เป็นชื่อย่อของทาง Zilliqa นั่นเองนะครับทำให้เทคโนโลยีของตัว Zilliqa เองเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคนในประเทศสิงคโปร์นะครับเพราะว่าตัวนี้เองครับสามารถจัดการเรื่องของธุรกรรมบน แพลตฟอร์มที่เป็นบล็อกเชนมีความรวดเร็วกว่าทั้งในส่วนของที่เป็นตัว Bitcoin และก็ในส่วนของที่เป็นตัว Ethereum ด้วยนะครับส่วนนี้ครับตัวแพลตฟอร์มไอ Zilliqa นะครับกำหนดขึ้นนะถูกกำเนิดขึ้นเนี่ยจากโครงการโครงการหนึ่งครับของมหาวิทยาลัยสิงคโปร์นะครับชื่อว่าโครงการ R&D Project นะครับซึ่งโครงการนี้ครับ นำเอาระดับหัวกะทิระดับด็อกเตอร์ระดับคนที่มีความเก่งกาจนะครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับมาจัดทำนะเรื่องของตัวบล็อกเชนนะครับขึ้น ทำเป็นบล็อกเชนขึ้นมานะครับภายใต้โปรเจกต์นี้ครับทำให้เกิดนวัตกรรมนะครับเป้าหมายของเขาก็คืออยากจะทำในเรื่องของการประมวลผลเนี่ยในเรื่องของตัว transaction ต่างๆให้มีการเอาชนะเรื่องของปัญหาทางด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับของระบบตัว Mastercard และก็ในส่วนของที่เป็นตัว Visa นะครับก็เลยเกิดเป็นบล็อกเชนที่สมบูรณ์นะครับ โดยสิ่งที่ทำให้ตัว Zilliqa เนี่ยมีการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าการทำ sharding นะครับ ซึ่งหากอธิบายง่ายๆก็คือการนำเอารูปแบบของกระจายอำนาจนะครับในเรื่องของการประมวลผลบนเครือข่ายแยกออกเป็น node เล็กๆนะครับจำนวนมากนะครับทำให้ node เหล่านี้ครับมีการประมวลผลที่มีความธุรกรรมที่แตกต่างกันนะครับแทนที่เราจะรวมศูนย์นะเป็นหลักของที่เป็นเซ็นทรัลนะครับก็กลายเป็น decentralized นะครับทำให้ตัว Zilliqa เองเนี่ยสามารถประมวลผลธุรกรรมต่างๆนะบน บล็อกเชนนะครับทำได้ไวถึงมากกว่า 2,000 รายการต่อวินาทีนะครับเร็วกว่าทั้งในส่วนของที่เป็นตัว Bitcoin และเร็วกว่าในส่วนของที่เป็นตัว Ethereum นะครับแน่นอนครับประมวลผลได้เร็วกว่านะครับมันก็ทำให้เกิด transaction ต่างๆได้มากกว่ารวมถึงในเรื่องของ ขนาดนะขนาดของการที่ประมวลผลด้วยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของ โครงการนะครับตัวแพลตฟอร์มของตัว Zilliqa แล้วนะครับ นอกจากเรื่องของความเร็ว ก็ยังมีเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยระบบ Security ครับ ซึ่งก็อันนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาหนักนะครับของทางตัว Ethereum นะครับ Zilliqa เองก็ ปิดจุดบอดตรงนี้แก้ pain point จุดนี้นะครับทำให้ตัวแพลตฟอร์มนี้ครับเป็นบล็อกเชนที่มีความแข็งแกร่งนะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ช่วยทำในเรื่องของการทำ DeFi นะครับทำในเรื่องของ NFT นะครับหรือระบบตัว Semantic ต่างๆ ได้อย่างกว้างขวางนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ ใครๆหลายหลายท่านก็กระโดดเข้ามา ทำแอปพลิเคชันผ่านตัวบล็อกเชนของตัว Zilliqa เองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัว Zilliqa ก็ออกเหรียญมานะครับ เหรียญนี้มีชื่อว่าเหรียญ ZIL อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบแล้วนะครับ มูลค่าเหรียญทั้งหมดเนี่ยจำนวนเหรียญทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 12,600 ล้านเหรียญนะครับ 12,600 ล้านเหรียญในการที่ออกมานะครับ แล้วเหรียญที่ออกมาเขาเอาไปทำอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวเหรียญ ZIL นะเขาไปทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างที่บอกเนาะก็คือว่ามันถูกสร้างขึ้นมาบนแพลตฟอร์มของตัว Zilliqa เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะครับเอาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้เป็นค่า transaction fee หรือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะครับบนแพลตฟอร์มของตัว Zilliqa ก็คล้ายๆทำนองเดียวกับพวกเหรียญ KUB แหละนะครับอยู่บนแพลตฟอร์มของตัว Bitkub นะครับยกตัวอย่างนะครับประเด็นต่อมาครับก็คือใช้เป็น incentive นะครับสำหรับชาวเมืองในการขุดหาเหรียญชนิดนี้ในระบบนะครับ นั่นหมายความว่าเหรียญ ZIL นะครับไม่ใช่อยู่ๆก็ generate ออกมานะต้องมีการขุดนะครับต้องมีการดำเนินการทำเป็นเหมืองออกมา ก็เอาโมเดลของทาง บิตคอยมาใช้งานนะครับคนที่ขุด เหรียญ ZIL ก็จะได้ตัว เหรียญออกมานะครับได้เป็นของรางวัลนะครับ ประเด็นต่อมาครับเพื่อใช้นะเป็นการเพิ่มจำนวน node ประเด็นต่อมาครับก็คือเพื่อใช้เป็นการเพิ่มจำนวน node ในจำนวนบล็อกเชนเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากเพียงพอในเรื่องของการทำ trading network นะครับ อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับตัวต่อมาครับถ้าท่านมีเหรียญตรงนี้อยู่เนาะท่านก็สามารถนำเหรียญตัวนี้ครับนำมาฝากทำในระบบของตัว Stake นะครับ เพื่อรับผลตอบแทนนะผลตอบแทนเป็นอัตราอยู่ที่ 13.74% ด้วยกันนะครับก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับและประเด็นสุดท้ายนะสำหรับเจ้าตัวเหรียญ ZIL เข้าไปทำอะไรนะครับก็สามารถนำมาเคลมเป็น reward หรือนำมาเคลมเป็นรางวัลในรูปแบบของเหรียญนะเป็นเหรียญลักษณะของ governance token นะครับที่มีชื่อว่า GZIL นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเป็น governance token นะครับก็ผู้ที่ถือครองตรงนี้ก็สามารถในการที่โหวตนะออกสิทธิ์ออกเสียงในเรื่องของการที่พัฒนาระบบอะไรต่างๆได้นะครับ คราวนี้แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงมันมีความน่าสนใจแล้วล่ะ อนาคตจะเป็นยังไงนะครับเพราะจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นของสิงคโปร์นะครับเป็นความภาคภูมิใจของชาวสิงคโปร์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหวังในการพัฒนาแก้ไขข้อบกพร่องนะที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มนะของเจ้าตัว Zilliqa เนี่ยมีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะตัวเหรียญ ZIL นะครับสิ่งที่ต้องจับตามองและต้องพินิจพิจารณากันก็คือในเรื่องของตัวเขาก็จะไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับตัวบล็อกเชนที่เป็นตัว Ethereum นะครับ Ethereum เองมันก็มีจุดบอดมีปัญหาอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันครับปัจจุบันตัว Ethereum เองเขาก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็น Ethereum V2 นะครับหรือเวอร์ชันที่ 2 ซึ่งเอาเทคโนโลยีเรื่องของการทำ trading ตรงนี้ มาใช้เช่นกันเพราะเนี่ยปัญหาเรื่องของความล่าช้ามันก็จะหมดไปปัญหาเรื่องของตัว security ก็จะหมดไปนะครับคราวนี้ทั้ง ZIL ทั้งตัว Ethereum มันก็จะเข้ามาในโหมดของที่เหมือนกันแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องพินิจพิจารณากันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอนาคตตัว ZIL เนี่ยสมมุติตัว Ethereum เขาพัฒนาขึ้นมาแล้วยังไงต่อ ส่วนเหรียญ ZIL จะพัฒนากระโดดไปถึงไหนยังไงนะครับนอกเหนือจากนั้นครับสิ่งที่เรายังต้องมองเพิ่มเติมนะครับก็คือในเรื่องของตัว อย่างที่บอกนะครับตัว Zilliqa Blockchain เนี่ยก็เป็นเปรียบเสมือนความภาคภูมิใจนะของชาวสิงคโปร์นะครับ จึงทำให้ในส่วนของทั้งภาครัฐเองและภาคเอกชนนะครับก็สนับสนุนนะครับรวมถึงนะ ยังมีการนำตัวเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญดิจิตอลที่มีชื่อว่าเหรียญ SGD นะครับมาเป็นส่วนในการค้ำประกันนะให้กับบล็อกเชนตรงนี้ด้วยอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับซึ่งแน่นอนครับส่งผลดีกับในส่วนของตัวเหรียญ ZIL ในระยะยาวนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับหากเรามองในเรื่องของตัว partner ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับกับตัวบล็อกเชนนะครับของตัว Zilliqa นี้นะครับก็จะมีอีกหลายๆส่วนที่เข้ามาใช้ตัวบล็อกเชนเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทำเรื่องของตัว Digital Asset Exchange นะครับหรือทำเป็นกระดานในเรื่องของการซื้อขายนี่แหละนะครับก็จะมีในส่วนของที่จากทางไต้หวันนะครับก็มาใช้บล็อกเชนของตัว Zilliqa นะครับรวมไปถึงนะฮะในเรื่องของการทำ Digital Advertising Campaign ต่างๆนะครับในเรื่องของการลงโฆษณานะครับตัวอย่างที่มาใช้ตัวบล็อกเชนเหล่านี้นะครับไปเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับ มาใช้ในเรื่องของการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นเป๊ปซี่นะฮะก็ใช้ในส่วนของตัวบล็อกเชนของตัว Zilliqa นะครับในส่วนของเป็น Food Panda นะครับก็ใช้ในส่วนนี้นะครับทั้งหมดนี้เองครับน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญนะที่จะทำให้ตัวแพลตฟอร์ม แล้วก็ในส่วนของตัวราคาของเหรียญ ZIL เนี่ยมีโอกาสมากขึ้นในอนาคตนะแล้วก็อย่างล่าสุดนะก็จะเขาก็มีroadmap ออกมาในปี 2022 นี้ปี 2565 นี้นะครับมันก็จะมีลักษณะของแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาเสริมทับอื่นๆ เพิ่มเติมอีกมากมายนะครับแล้วก็นี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเหรียญของคนในเอเชียของเราด้วยนะครับ มีต้นแบบนะครับที่น่าสนใจและโอกาสก็น่าจะมีการ move ไปนะครับปัจจุบันตัวราคาเองเนี่ยก็อยู่สักประมาณ 2 บาทกว่านะครับตั้งก่อนหน้านี้มันก็อาจจะอยู่สูงอยู่พอสมควรนะก็เกือบ20 บาท ส่วนอนาคตราคามันจะ move ไปยังไงจะย่อลงมา หรือจะขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับ ส่วนนี้ท่านเองอาจจะต้องคงไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการดู ในส่วนของประเด็นข่าวต่างๆการขยายในเรื่องของตัวเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับรวมถึงนะไปดูในส่วนของกราฟนะครับไปพินิจพิจารณาเทคนิคทางด้านเทคนิคครับว่ากราฟตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับจังหวะเข้าจังหวะออกอยู่ในเว็บไหนยังไงนะครับทั้งหมดนี้ครับเป็นข้อมูลเพื่อประกอบในเรื่องของการตัดสินใจนะครับไม่ได้เป็นการชี้ชวนให้ท่านลงทุนหรือเกิดการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นนะครับการลงทุนครับท่านต้องดูข้อมูลทุกอย่างให้รอบด้านนะครับและคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆนะจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงในภาคปัจจุบันครับในเรื่องของตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนนะเงินทางด้านคริปโตเคอเรนซีก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ